สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาเบิงแม็คโครพี่น้อง ทำความสะอาด เคลียร์เศษเหล็กเคลียร์ทำความสะอาดพื้นที่ครับผม นี่ อยู่ อยู่โคมาสูครับผม ครับทีมงาน เนี่ยผู้จัดการไงครับเนี่ยนี่ โอ้โหครับคุมงานอยู่โตเกียวเพิ่นครับผม จะเคลียร์ความสะอาดพื้นที่จะใส่พื้นที่ตรงนี้ครับ เคลียร์ง่าย พวกกระบะดำเนี่ยครับเอาไว้ทั้งพี่ครับ มันนี้อยู่กับโซเฟอร์หมอลำครับสร้างโอดสร้างตุ่มโอ้สร้างบาจอบมาอยู่ครับมันนี้ เดี๋ยวเคลียร์ขยะ ตกใส่ดำจกทีมรถเททีมรถบ่ โอเค นี่ขยะเศษเล็กนะผมแค่ไปเก็บแยกที โอ้พี่น้องมึง เดี๋ยวเอาสิบล้อมาใส่เศษดินครับผมไปเทที่ไปเทหม้องอื่น อือฝุ่นพี่น้องอากาศร้อนพี่น้อง อากาศร้อนแห้ง ว่านั่นพี่น้องนะ นี่อยู่ครับ สร้างโอดครับผม มือครับมือนี่ เดี๋ยวเคลียร์ขยะเสร็จกับสิเที่ยงพอดีพี่น้องอากาศร้อนๆครับ แต่ว่ารถยังแรงอยู่ครับคนขับก็แรง อันนี้เพิ่นติดยศนะครับร้อยตำรวจเอกตัตวาตรีครับบุญเพ็งครับ ยศเพิ่นง่ายๆนะครับตัวนี้ เพิ่นมาเบิ่งมาเบิ่งงานครับผมโอ้ ใครจะมาจกถุงน้ำมา บุญเพ็งครับบุญเพ็ง ร้อยตำรวจ ร้อยตำรวจเอกตัตวาที เดี๋ยวเคลียร์แล้วนะครับคือ ง่ายของสนิออกมาก็จะตั้งเดี๋ยวเขาเสียเฮ็ดพื้นที่ใส่พื้นที่เฮ็ดตั้งแท่นมาตั้งแท่นใหม่ว่า หลังสงกรานต์มานี่อากาศก็ร้อนครับร้อนแห้ง เกือบสี่สิบองศาครับผม เอาพี่น้องเดี๋ยวฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะด้วยครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ